ดีอ่ะใครส่งอะไรมา เฮอีกแล้ว ครัวสมพรปาก ตั้งแต่เช้าเนี่ยมีแต่เฮกับเฮ
คือสมพรพี่แอน
มีใครส่งอะไรมาให้
สมพรปากอีหลี อันนี้สมพรแอน
กล่องใหญ่มากเย้ย เดี๋ยวเราแกะดูเขาบอกว่ามาจากเชียงราย
เออ อันนี้สมพรเอแอน
ส่งถึงแอนแฟมิลี่
เลอ
โอ
แกะแกะแกะ
้ แกะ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 
คืออะไร โอ้กล่องใหญ่มาก
เอาอะไรมาเปิดก่อน
อืม
เอ็นนะคะแฟมิลี่พี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าข้างในเป็น โอ้โอ้ตื่นเต้น ตื่นเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเขยาวก่อน
มามา
ปุ๊แล้ว
มา
เร็วเร็ว
ปุ๊แล้วปุ๊
มามาเร็วเร็วหนักไหม
โอ้ กองใหญ่ด้วยนะ
ได้ยินเสียงโทรศัพท์ติ๊กติ๊กไหมทางใน
อุ้ย
ฮะ
เพิ่นเซอร์ไพรส์โทรศัพท์หรือเปล่า
เออ
อีอีหยังนะ อีหยังนะเปรี้ยวที่มันออกใหม่นะ
อืม
อะไรนะที่
อะไรนะสิบเจ็ดสิบเจ็ดนี่
อืม
เกือบหลัก
แหละ
อืม
แสนน่ะ
เออ
เทนในนั่นไปซื้อน่ะโอ้หก
เอามาดูมาดู
เออ
หมื่นกว่าวะซ่าน
โอ้โห ส่งจาก
นั่นเจ้าน่ะรีบซื้อเห็นไหม
KV เชียงรายด้วย
เออ
โอ้โห
เอามาดูมาลุ้นมาลุ้น
มาแล้วมาแล้วใครส่งอะไรมาให้ ช่องแอนแฟมิลี่
โอ
มันคืออะไรนะคะ
้ มันคืออะไรมาลุ้นกัน
เอา
เฮ้ย
เออเอ
เอา
โอ้โอ้โอ้อะไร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 
อ มันคืออะไร
ฮะ
เฮ้ยทำท่าคือแต่นอ
อะไรอะไรอะไรเมื่อกี้นี่รถกระบะคันใหญ่มา
มีรถกระบะคันใหญ่เข้ามาปริศนาด้วยเมื่อกี้น่ะ
เออใช่ใช่โอ้โอ้
ฮึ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  ใครส่งอะไรมาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
มันเบาหรือมันหนัก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้
พี่แอน
โอ้อะไรเนี่ยเบามันเบา
มันเบาเสื้อผ้าหรืออะไร
มันเบา
เหรอฟองน้ำ
มันเบา
อะไรเนี่ย
หรือเปล่า
มีชื่อด้วย
เอ้ามีชื่อด้วย
เอาโอ้
ออกมา
โอ้ อย่าจี
ฝาก ฝากถวายองค์ปู่ อันนี้ให้ย่าชี
ไปรับมอบ
เร็ว
มารับหม้อรับหม้อรับ
โอ้
มา
หม้อโอ้
ยรับมอบ
ย
ลุ้นย่าชีลุ้นก่อนเพื่อนเห็นบอน่ะ
ถึงแล้วนะคะถึงแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธ
สาธุุ
ท
ย่าชีลุ้นก่อนเพื่
สาธุ
าง
อนเลย
ผู้ใหญ่ใจดี
โอ้ มา
ครัวกลาง
เจ เจ
มามา
มันมีถุงอะไรมีชื่ออยู่ที่ถุงอะ
มาม่าแล้วก็
พี่แอน
นี
มันมีชื่ออยู่ที่ถุงด้ว่ย
อ่า
เห็ดหอม
มัน
เออ
เห็ดหอม
มีชื่อ
อืม มีชื่อด้วย อันนี้ครัวกลาง ครัวกลาง เออ โอ้ นึกว่าแต่ของเรา นึกว่าแต่ให้เราอุ้ย
กินด้วยกันได้
อ่ะเอาเอาเอาอ่ะครัว
กินได้
เออกินด้วยกันได้
กลาง ให้ย่าชี
กันได้
โอ้ยมาม่า
จ้าโอ้
อันนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ
เห็ดหอมเหรอ
แอนแฟมิลี่เห็ดหอม
ครัวกลางส่ง
มีทั้งลังมีเห็ดหอมลังเดียวเหรอ
โอ้ยจากเชียงราย
ส่งเอา
อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
อ๋อ
หมดแล้วบอกระดาษกระดาษ
โอ้อันนี้ อันนี้เพิ่นให้ขอพรให้บ่เรียงไหนเบิ่งก่อน
เออไปถวายค่ะไปถวาย
เอาอ่านอ่านอ่านบ้างล่ะมีมีเขียนอีกไหม
ไปถวายเพราะว่าเพื่อนไลน์บอกแล้ว
อืม
อืม
ค่ะบอกให้ว่า
นี่ไงมันมีอันนี้มันมี
อ่านเองเลยยาชีอ่านเลย
ไปถวายอ่านอ่านอ่าน
อ่านเบิ่ง
อ้าว
มายาที่อ่าน เออ ชื่อนายพรศักดิ์
อ๋อ
หอมยศ ฝากถวายมาลัยองค์ปู่สองพวง ขอพรให้ให้ด้วยเรื่องธรรมาค้าขายโชคลาภ
อืม
อ๋อได้
อ๋อ
ด้วยนะคะ
ได้ได้ค่ะได้
จ้ะ เอ่อเห็ดหอม
เดี๋ยวจะไปขอพรให้
อืม ของน้องแอนแฟมิลี่ค่ะ
เอ
โอ
อืม บอกแล้วเนาะ
้จ้าขอบคุณค่ะ
อ คุณสมศักดิ์
จ้าอ่ะ
ที่ไหว้ให้ขอพรให้เรื่องสุขภาพ
ประมาณนี้นะคะ FC นะ มีข่าวมาแจ้งให้ FC ทุกท่านทราบนะคะ
อ้าว
FC ก็คือเรามีข่าวด่วนสำหรับงาน YouTube
ไอ้เหี้ยถุงดำมันเหรอ
เพราะว่าป้าบอกว่าลุงห่วงงาน มีอย่างหนึ่งที่จะให้ไปทำถุงดำ
ฮะ
เก็บถุง
ถุงดำ
เสือ
ดำ
เก็บถุงดำ
ถุงด
เอาไม่อะเก็บถุงดำทิ้งแต่เอาปุ๋ยไว้
ตรงนู้น เอาปุ๋ยไว้
ที่ที่มันมากับ
เออ
ที่
ที่มากับถุงดำ
เออนั่น
ใช่อ่ะค่ะ
อ๋อ
ก็ลุงก็ฝากเรื่องมากับป้า
ำเป็นอะไรย่าซุกละบอ
ให้ YouTube เรา รวมพลังกัน เคลียร์พื้นที่ตรงจุดนั้น
หอมห่วยห่วยๆละบอ
ค่ะ
ไป
ก็ไปทำเลยใช่ไหม
ไม่ได้เอาไปค่ะ
อ้าว
เพราะว่า FC ผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนก็ซื้อให้แม่ดาวนี่วิ่งไปวิ่งมาเวลาไปดูวัว หรือว่าเวลาขึ้นบ้าน เวลาไปเปลี่ยนชุดนางรำหรือว่าไปอะไร
อืม อืม
เดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ ยังไม่ได้ไปไหน
เอามาโชว์เอามาโชว์
มามาให้ดูเอามามาโชว์
บอก
ยา
เลยอ่ะ
เขาที่ว่าไม่ได้ขี่เพราะอะไร
ตัว
มีประเด็นมีประเด็น
ไฟฟ้ามันดับมันไม่มีที่ชาร์จ
เออดังถึงเมืองนอกเลย
มีประเด็น มีประเด็นเมืองนอกเขาเล่นอยู่
เออ เหรอ
บ่
เออเขาบอกว่าป้าดานะเอารถ
เออ
นี่ดา
ไปไว้ที่กกตูม
เหรอ
ด้า
ไม่ได้
อืม
โชว์เลย
ใช้เขาอุตส่าห์ซื้อมาให้ใช้
มา
อ๋
โอ
แล้ว
อ้
นี่ไง
มันเป็นแบบนี้ค่ะ
อ่าอ่าบอก
เออ เอาเป็นแบบไหน
ฝนตก
เออ
เออ
ก็กลัวมันเปียกฝน
เออ
ก็เอาคลุมไว้ที่บ้าน
อืม โอ
เออ
้
แล้ว
แบตมันหมด
ก่อนหน้านี้ ยังไม่ได้ซื้อสายชาร์จแบตมา
เออ
แบตมันหมด
อืม
บอก
ไม่มีที่ชาร์จแบตมันเอาเข้าบ้านไม่ได้
อ๋อ
มือ
ก็เลยจอดไว้อีกเหมือนเดิม
เออ
เออ
ก็สลับกันกับขี่มอเตอร์ไซค์บ้างเดินบ้าง
อ๋อ โอ
แต่ตอน้นี้ไปตลาดวันนั้นน่ะ ที่ไปซื้อต้นไม้น่ะ
อืม
ก็เลยซื้อสายชาร์จแบตมาแล้ว
ได้แล้ว
โอ
เออ้เอาฟังนะ
ก็เลยเอามาขี่นะคะยังอยู่ค่
ครบสมบูรณ์เรียบร้อย
เออฟังฟังฟังด้วย
ะไม่ได้เอาไปกกตูมเด้
เรียบร้อย
นะ
อ
ไม่ใช่สาย
เออ
ผู้ใหญ่
ชาร์จ
เอ๊ะ
ใจดีให้
พ่วง ไม่ได้
เออ
ฮะ
ปลั๊กพ่วงปลั๊กพ่วง ไม่ใช่สายชาร์จ
เออปลั๊กพ่วงพูดผิดไปขออภัยนะคะปลั๊กพ่วงแบบว่าสายที่มันใหญ่ๆหน่อยนะนะถ้าปลั๊กพ่วงธรรมดาไม่ดาก็มีอยู่มันเล็ก
อ๋อ
มันเขาบอกว่ามันใช้ไม่ได้
จ้าจ้า
แต่ว่า
อืม
มีคนที่อยู่ต่างประเทศ เขารู้ข่าวเนาะเสือเนาะ
อ๋อ โอ
เขาว่าแม่
อืม
้ย
ดาเอาไปไว้ที่กกตูมแล้ว
ฟังข่าวผิดพลาดไปหรือเปล่า
เออ
ก็เลย
มัวแต่
เขาไม่เห็นเอาออกมาใช้หลายวันเขาก็เลยสงสัย
เห็นไหมช่วง
สงสัยแต่เฮ้าเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเคลียร์ประเด็นเรื่องป้าไทยบ้านด้วยเคลียร์ประเด็น
ไม่ไม่
เคลียร์อะไรอีก
เขาเคลียร์ประเด็น
เหนียวแล้ว
เดี๋ยวประดายังไม่จบ
อ๋อประดายังไม่จบ
เอา
ของประดานี่
อ่ะว่าถามมา
เอาเข้าร่มก่อนเรา
เมื่อวานนี้น่ะ ลืมว่าเป็นวันจันทร์บอก
เออ
แต่เมื่อวานนี้ก็เป็นวันพระด้วย
ดีเนาะเราอยู่ร่มเขาอยู่เดีย
อ๋อแล้ว
ก็เลยตั้งใจไปวัด
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าไม่ว่าวันพระก็จะไปกับไปไปกับป้าใช่ไหมพรุ่งนี้เมื่อวานน่ะนะ
เออ
ค่ะ
เออ
ว่าจะไปก็ยังไม่เคยไปสักครั้งเลย
เออ เออ
เออ
ก็จะไปแต่บังเอิญมันเป็นวันพระ
เป็นวันพระ
ก็ ก็เตรียมเตรียมไปวัดเฉย
ค่ะ
ลืมวันจันทร์
ลืมวันจันทร์
เออ
เออ สรุปว่าตั้งใจจะไปอยู่
จ้า
จ้ะ
อาทิตย์หน้าไปใหม่
ไป
ไปอ่าวันจันทร์ป้าดาไป
ไป เอ อ
เออ ไปเป็นเพื่อนป้า อยากไปยังไม่เคยไปเลย
แต่งตัวมาเอาไปวัดว่าเถอะ
ยังยังยังไม่ได้ไป
จ้ะเพราะว่าจันทร์ที่ผ่านมานี่ก็
ลืม
ไปวัด
ก็ก็เห็นบอกว่าเออเปลี่ยนกันไปผัดเปลี่ยนกันไป
ข่าว เออ
อืม
แม่ดาก็จะไปอยู่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ไป
จ้า ไปค่ะ
แต่เมื่อวานนี้ลืมว่าวันจันทร์
เออเมื่อวานนี้ลืมวันพระเห็น FC บอกว่าวันพระก็เลยเออตั้งใจไปวัด
ก็เลยไปวัดเลย
จ้า
ก็เลยไม่ถึงอ่านครพนม
ไม่ถึง
อืมอาทิตย์หน้า
แต่วัน
อาทิตย์หน้าถึงแน่
วันอาทิตย์หน้าไม่พลาด
เจ้าไม่ไปเมื่อวานเจ้าเสียใจ เพราะว่าเพื่อนพันมา
เหรอโอ้ยฝากความคิดถึงเพื่อนพันหน่อยเด้อ
โอ้
เออ
หมักฮงปลูกน้ำกันน่ะออกลูกแล้วเด้
ๆเอ
อ
เออ
อ
ลูกดกดก
เออ
ย้ำนะ ลูกดกมาก
เออ
เพื่อนพันไม่อยู่มีลูกได้ไงนี่
เออ
เออ สงสัยสงสัย
สวัสดีค่ะ
บายบาย
ใส่หลายบ่ได้เล็กน้อยสิเผ็ด
นี่คือออกปลาลุงเสือเอามา ภาษาเอามา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอชิกกกอกนะคะ นะคะ ฝนมาอีกแล้วภาษาปลาสิลงหน้าเจ้าหลายแล้วมันนี่
ฮะ
ปลาจะลงหน้าเจ้าหลายแล้วผู้มืดมาทางบ้านเจ้าพร้อม
จังหวะก็ลุงเสือเด็ลืมบอกลาว่าให้ปาดเอาผ้าแยงหยิบ ไปอันใส่
อืม บ่นั่นเลย
โอ้ยานฝนตกแห้งแล้วโอ้ละว่าปลาให้น้ำท่านได้ลงมาเด้นี่
อืม
มีแต่ปลาในคลองซื่อๆได้เหรอวะ
มันมืดมาตั้งแต่โมงเย็นเหรอทางนั้น
อืม แม่นหั่นแหละ
ฮะ ซื้อพร้อมเดียวก่อน
ใส่พร้อมกันเลย
ผักอีตู
อืม
ปลาหนึ่ง
ใส่ผักอีตูมาเป็นสวนเลยพี่น้องเอ้ยงานนี้
ใส่เยอะมาก แล้วก็อบในเตาถ่าน
ใส่
นั่นเตาถ่านค่อยตะค่อยอันนั้นให้เจ้าเราได้ค่อยค่ะค่อย
ปลาร้าโอ้ลุงป้าปลาร้านัว
หนูป้าปลาร้านัวใส่เลย
มันบอกว่ามันบ่ลงหลับหลวงพ่อละลายเป็นเดือนนี้
ฮะ
บ่ลงหลับ
เอา
บ่
คือสิได้สิ
ตัวนึงนะผงชูรสพีพีพีตัวเฮีย
ผงนัว ผงนัวอยู่พี่มืดมาอีกเลย
อืม
บรรยากาศก็ได้ เอ้านี่
ฝนสิตกฝนสิตกลงก็เงียนนี่แล้ว
เนาะ
อืม ได้ปลามาจากลุงเสือไปเอามาเมื่อวานนี่บ่
อืมคอยเมื่อยามมาแรงแต่พี่ละ
บ่
เรานั่งเด็ดหัวแล้วไปโอ้ลุงเสือก็ได้ปลาหลายแท้แข่งเบิดละยาย
อืม มันถึง
ว้ายปลาลงดีแล้วว่ะไปซองเบิ่งแล้วโอ้ยเป็นแพอยู่แล้วว่ะ
อืม อืม
แล้วก็แล่นขึ้นไปเอาอันแนวอันที่อันสวิงเขาตักปลาที่เขาไปตึกสะดุ้งหั้นนะ
ตาก เออ
แล้วก็เอาอันนั้นเลยมาห้อง
ห้องไหลลงลุดๆอืม
<laughs> แล้วได้เสย เอาไปให้ยายนำได้นี่แล้วว่ะโอ้ยเป็นกะละมัง
อืม เมื่อวานนี่นะ
โอ้
โอ
บ่ได้หน่อยได้หลาย
้
อุ้ย
แข็งไปแล้ว
อุ้ย มันเปียก
อืม
นั่น ลมเย็นมาแล้วบ่ทันได้ดน
โอ้ มาแล้วผฝนมาแล้ว
มันจิ้มบ่ออกแข็งค่ะ
ว่ามันผู้พัฒนามันบ่รองรับ
กูด้วยกันแหละ
กดอัปเดต TikTok มันบ่รองรับนะมันก็เลยอัปเดตเป็นอื่นแทน
เอ็ดไม่ได้ซ้ำบ่
อัปเดตเครื่องอยู่
อย่าไปหมกอย่ามาปิ้งเลย
บ่ หืม
มันหนูใส่ไปตองปิ้งกับทำแบบเนี้ย
บ่
ก็แล้วแต่ไง ถ้ามีใบตองกับปิ้งได้นี่พี่
อืม
เออ
น้อง
หอมด้วย
เพียงได้เดี๋ยวบ่ตองก็อยู่หลังนะ
ปิ้งก็หอม มันผมกบักใหญ่ที่เลยก็แล้วแต่แล้วเจ้าอยากใส่ใบตองก็ใส่แล้วก็เป็นสองมกแล้วนะ
บ่
ตองหมกดีกว่ากว่าคั่วนะหนูว่า
หมกหม้อก็ง่าย
มันง่ายหมกมอนะก็ก็ละเอียดหมกมอนะมันซื้อแล้วน้ำแห้งแล้วก็
อืม มาซิม
มันอันนั้นก็นั้นเลยเนาะ
หอมผักอีตู
อืม
ซิมอยู่บ่ย่า
อืมบ่ซิมแล้ว
บ่แม่นลุงเสือได้ลุงเสือเราซิมเบิ่งอยู่ได้
บ่
ข่อยบ่กล้าซิมข่อย
อืม
ย่านบ่นัวเอาฝาปิดไว้เลย โอ้งามเนาะ
อบหม้อ อืม ขาวจนพูน
ฝาแล้ว อืม
ค่อยใส่แย่งกันแล้วลงลงเกล็ดออกเมด
เบิดฮอดเก็ตเนาะ อืมใส่ผ้าแยงดีได้เก็ตก็ออกอ่ะเรียบร้อย
เกล็ดแล้วเรียบร้อย
อืมหอม
ป่ะ
ทั้งปลาแดกหอมทั้งผักอีตู นี่เราใส่เตาไฟนะ
นี่
FC
เตาไฟเลย
ค้างไว้นี่เลย.